ไฟบ่แจ้ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ซอยจุซอยจุ แจ่วขมๆแข็งๆ เซฟเตอร์ มาเด้อพี่น้องเด้อ โฟกัส อืม นิดหน่อย อืมครับ ไอ้ดองมาอยู่บ่ เรื่องนอน
นี้เลย
ที่นอนอยู่บ่เด่น
เอาหอมไห
มามา
ก้อยก้อยพี่
เฮ็ดก็หายหลายก็เหียเมียก็หนีเกือบก็เสียโอ้จะออกกระเบื้องที่เบอร์สี่สิบสองแล้วซื้อก่อนเนาะ บาดนี้ก็ทาไปทามาเลยเพิ่นก็สิโทรไปถามมันนะนกมันเอาเงินไม่ออกไม่ออกเลยบาดนี้เขาโทรมาด่าคืนบาดนี้
แต่หมู่เจ้าแต่หมู่เจ้าได้โอนแม่นบ่แม่นบ่ไอ้ ใช่ เขาโอนตัว
ข่อยบัตรข่อยมันถืออายัด ข่อยก็เลยแจ้งพนักงานได้แต่สองวีคแล้วว่าจ่ายเงินสดนะพี่ ก็เลยบ่ฮู้ว่า